มันมาได้ค่ะที่เก็บน้ำเลยไม่เล่นน้ำวางวาง
อันนี้ BBQ ค่ะกำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
ของกินเยอะมากค่ะวันนี้
อภัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ชีพ สวัสดีค่ะพี่ก้อย อันนี้ไม่ครัวเซ็กซี่มากย่าง
ถามตรงๆจะรู้ว่าเซ็กซี่ขนาดไหน
ดู อืม อันนี้ อันนี้ก็จะมี
ไฟมันแรงไปป่ะ
อะไรนะคะ
หนูไฟมันแรงไปไหม
เออ
เดี๋ยวทรายมาถม
อันนี้ของกินต่างๆ ไก่ย่างอะไรของกินเพียบเลยนะวันเนี้ย นี่
เฮ้ย ไม่มีที่ให้ไส้กรอกอีสานเลยหนู เอามาเลยค่ะมีมี
เดี๋ยวคิวถัดไปอันนี้เป็นไส้กรอกอีสาน อันนี้ฝีมือของ
พี่ชีพมั้ง ไม่แน่ใจไม่ใช่พี่ปองซื้อ
พี่ปอง
อันนี้
เขา
เอาเหรอ
อ๋อฮะอันนี้พี่คนไทยเขาทำขายใช่ไหมคะ
ใครซื้อมาพี่หนิงเหรอคะ
ไส้กรอกอีสานเนาะ
พี่สั่ง
อันนี้คือ
คดเหล็กคดเหล็ก
โคตรเล็กของพี่ของเจ้าของบ้าน อันนี้ของพี่เล็ก วันนี้มากินข้าวที่บ้านพี่เล็ก อากาศดีก็เลยมาทำ BBQ กินกันค่ะ
ดีอากาศดีวันนี้แหละพรุ่งนี้ยังไม่
ฮัลโหลพี่หนิงสวัสดีค่ะ เด็ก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 ๆสนุกสนานกันใหญ่ค่ะ ตรงนู้น
อย่าอุ้มมามาอุ้ม อยากเล่น มานี่เองเธอเปียกคนเดียวเลยนะเนี่ย
เมื่อนี้แดดฮ้อนแห้งค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เด็กๆก็เลยเล่นน้ำกัน มุมนี้ สวัสดีค่ะ ของกินของดื่มเยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชายก็เยอะ สาวๆก็เยอะ
คนหนุ่ม
ผู้ชายกินเยอะด้วยใช่ไหม
คนหนุ่มน่ะ คนหนุ่ม
อร่อยไหมคะ
จัดเบอร์จัดเบอร์จัดเบอร์
เดเบอร์อันนี้เป็นพายไก่พายไก่ของพี่พี่ก้อยทำมา อาหาร
นี่ของพี่เหรออย่าแรงนะพี่เพิ่งผมหัวมา
ข้าวเหนียว
ไม่มีแอลกอฮอล์เลยค่ะ วันนี้น้ำน้ำปัวปัว
อันนี้เป็นเป็นน้ำหวานนะคะนี่
น้ำปัวปัวไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ผลไม้ดอง ใส่น้ำแข็งเย็นๆ อันนี้บ่มีแอลกอฮอล์ค่ะพี่น้องจ๋า
อันนี้ของหญิงเหรอ
น่าอร่อยอ่ะ อันนี้ไส้กรอกอีสาน
ไม่ใช่ ไส้กรอกที่นี่
อ๋อไส้กรอกที่นี่
แต่ว่าเหมือนจะจะเหมือนหน้าตาเหมือนไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกออสเตรียไม่ใช่ไส้กรอกอีสานเนาะ
นี่ไส้กรอกอีสานยังไม่ได้ย่าง
ไส้อั่วถ่ายไปยัง
ไส้อั่ว
หมดแล้ว
ยังยัง ได้ อันนี้ขนมจีนน้ำยา
ไก่
น้ำยาไก่ใช่ไหมโอ้จัดเต็มเลยเครื่องแน่นมากค่ะ
อือฮึไม่เผ็ด
น่าอร่อยจังอันนี้อันนี้กุ้งจ่อม
อันแจ่วนะ
แต่ยังไม่ปรุงค่ะโอ้อร่อยน่าอร่อยหอมมากๆอ่ะอันนี้ของพี่ชีพทำมานะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีขนมจีน
จับไม่เป็น
ไม่เป็นไร ไม่ค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในตุ๋นนะคะ
เออ
เป็นตาแซบมีแต่แนวเป็นตาแซบหอมมากๆแล้วก็มีแจ่ว
แล้วก็จะมี แจ่ว
แจ่วพริกป่นข้าวคั่ว อันนี้ อันนี้อะไรนะน้ำจิ้มเด็ดเลยนะนี่
น้ำน้ำจิ้มเด็ด
แล้วก็มีแจ่วบองด้วย กับข้าวเหนียวร้อนๆ
แล้วก็ ข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแล้วก็
โอเค
มีผักอะไรก็เรียกนะเครื่องเคียงมีแค่นี้มันหาไม่ได้ถั่วงอก
เครื่องเคียงผักชีลาว
ผักชีลาว
ผักชีลาวก็เลิศแล้วค่ะแล้วก็มี
อ่าฮะ กระหล่ำนะ
ผักกะหล่ำสุดยอดค่ะวันนี้ อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ
อุดมสมบูรณ์วะเนี่ย
อือฮึ
ห้องน้ำใครห้องน้ำมัน
อร่อยอ่ะแคบหมูอ่ะ
อือฮึ กินกับข้าวเหนียวอร่อย
ตากก่อนเด้อ อืมแมงวันอย่าลงนะคะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรโจ
อืม หอมมาก ผัก
มา
แล้วก็จะกรอกข้าวสาร ใส่ถุงไว้วันที่ห้า วันไหนวันอาทิตย์
ไปไหนอ่ะ สองคนนอนว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ส่วนพี่ข้างบนสิส่วนกันไปดื่มอยู่ทางพุ่นพี่น้องจ๋าไปดื่มกาแฟกันนะคะ อ่าร้านอาหารข้างบนย่างไปทางเนี่ยพี่น้องจ๋าจะมีร้านกาแฟอยู่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาต้องกลับย้อนไปทางพุ่นค่ะพี่น้องจ๋าจังสิขึ้นมีทางขึ้นขึ้นไปทางนั้นได้นะคะ พี่น้อง ตอนนี้อากาศเย็นดีดีค่ะ พี่น้องมึงเนี่ย อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ พี่น้องจ๋า ผู้คนกะมาย่างออกกำลังกายกันเต็มอยู่ค่ะ ส่วนมุมทางนั้นนะคะ เพิ่นกะเห็นเพิ่นมานั่งย่าง BBQ กันค่ะ มุมทางนี้นะคะ คนนั่งกินข้าวนั่งย่างนั่งหยังกันเต็มอยู่ค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศร้อนค่ะ แต่ว่า อ่ามานั่งเอาอันขาแช่น้ำนะคะ พี่น้องจ๋าเย็นดีดีเย็นสดชื่นดีค่ะ พี่น้องจ๋า ทำอะไรน่ะ
อันนี้ยิ้มรอ
ตั้งวงกันแล้วค่ะ
แล้วมือแกนี่ตัดกันหน้า
เดี๋ยว เอาหันทำไม
เอาเอาภาพที่มีมือออก
พี่หนิงเหรอน่ะ
อันนั้น
นี่วิธีการถ่ายภาพขาวดำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เรามากินข้าวป่าเองนะคะมื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่อ่าฝนตกมาหลายมื้อหลายอาทิตย์นะคะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศดีแดดดีแต่ว่าก็ครึ่งมื้อคือเก่าค่ะเดี๋ยวบ่ายมาค่ำมากับฝนตกนะคะ ก็เลยพากันมากินข้าวป่าค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะอันนี้มื้อเช้ากินไปแล้วยกนึงค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดกับข้าวมาจากบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวเฮาย่างไว้ถ้ากินตอนเที่ยงค่ะจักหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ อันนี้ก็ห้อยฝนตกอยู่ค่ะเมื่อคืนฝนตกแห้งนะคะพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ตอนนี้ก็แดดแจ่มมากเลยค่ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวอีกประมาณเดือนหน้านะคะ พี่เพิ่นบอกว่าปลายเขาทางนี้นะคะนี่ เขาจะมีโบเบอรี่ปลานะคะแล้วก็ปลาหาเห็ดค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขารอให้เขาอ่าเป็นหน่วยนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะคะพี่น้องจ๋าพามาเก็บนะคะ มื้อนี้สมาชิกเขาก็หลายค่ะค่ะพี่น้องจ๋า รถหาหกคันเจ็ดคัน <laughs> มาหลายครอบครัวมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ทั้งหมดนี่ก็อ่าเพิ่นกะพี่ๆเพิ่นก็มาจากเมืองไทยคือกันนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็มาเจอกันอยู่นี่ก็ศูนย์รวมที่เจอกันนั่นคือแบบว่าวัดนะคะที่ฮู้จักกันเจอกันที่แรกก็คืออ่าวัดค่ะพี่น้องจ๋า คือคนไทยเฮาเนาะไปอยู่ไสเพิ่นก็แบบว่า หาวัดหาหยังจังซี่เนาะบ่ก็บ่ฮู้ว่าจะไปไสเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันดับแรกนึกได้ก็คือวัดเนาะ ต่างคนก็ต่าง search หาวัดนะคะพี่น้องแล้วก็มาเจอกันก็ได้มาฮู้จักกันค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยนะคะ พี่ๆคนไทยแต่ว่าแต่ละคนพี่เพิ่นก็อยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะพี่น้องจ๋า มีเฮาเป็นน้องใหม่มาอยู่ใหม่ค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ พี่ๆเพิ่นก็น่าฮักดีค่ะพี่น้อง เมื่อวานก็ไปกินข้าวที่บ้านพี่เพิ่นอีกคนนึงนะคะพี่เล็กนะคะบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆแถววัดล่ะค่ะ พาเด็กน้อยไปกินข้าวนะคะ นี่นะคะ เด็กน้อยก็เล่นน้ำค่ะพี่น้องจ๋ามักอากาศเย็นดีน้ำก็เย็นดีนะคะพี่น้อง
แค่นี้ แล้วมันทำไม ตรงนี้ก็จะทำที่แบบนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสาวๆ
ค่ะ
อันนี้เด็กๆก็พูดไทยได้นะคะ ลูกครึ่งค่ะ
ลองแบบจะต้องทำให้ตรงนี้มันออกมาแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มุมนี้ทำอะไรกันคะ
อะไรคะ เล่นน้ำอยู่จ้า
อันนี้คืออะไรนี่มันบ่
บอ
อหย่าง
ปลาส้ม
โอ้ปลาส้ม นี่แหละได้จำน้ำมันนำ
ปลาส้ม
อันนี้ปลาสมนะคะพี่น้องจ๋าปลาสมปลาแซลมอนบ่
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนพี่เพ่นเพิ่นเฮ็ดมาได้ค่ะนี่ เป็นตาแสบเลย อันนี้สุกแล้วเนี่ยเอาไหม
เอาออกเลยเอาเอาให้ผู้เบา กินเลย
เสิร์ฟเลย ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกเรียบร้อยแล้ว จะเห็นบ่บุญ
มานี่สิซอย
นี่แล้วจ้า
เอาไปให้ดูหน่อยนะเป็นไส้กรอกอีสานใช่ไหม
ไส้กรอกอีสาน
ไม่ค่ะมาอยู่ต่างแดนต้องเป็นไส้กรอกต่างแดนสิคะ
เนาะไม่กินไส้กรอกอีสานนะคะ
Import
What
Ich import
Was du Import?
Aus Thailand. Import Frau.
Import fahren.
Ja?
Naja.
Ja, ja. Special dann Import.
โอเคเรียบร้อยแล้วมุมนี้
In meinem Dorf ist eine. เอา ชิมฮะโอ้ยชิม ดำเล่นแต่น้ำโอ้เล่นได้ทั้งวันเลยไหมเนี่ยกินไหมเนี่ย
ถาม
Die musst du noch
นี่ก่อนลูกกินกินให้เสร็จก่อน กินได้เลย
กินได้กินได้ได้เลย
อะไรลูก
เอาตามสบายเอาหมูไหมล่ะนี่หมูนี่เออพี่ชีพลืม สับให้หน่อย
มาจะสับให้สับให้ขาดไหม ยังไม่ได้
สับให้ขาดเลยชับชับชับ
มือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างมือน้ำเปล่า
ใช่ ใช้ใช้ดีที่คือมันเป็นอะไรที่ง่าย
มาเนี่ยเสร็จยังมันจะสับให้
ก็ เสียเงินมันก็จะมีเพลงมีอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามา ถ้ามันมีเพลงฟรี อะไรเยอะอยู่
เหมือนฝนมันตกอ่ะ
ไม่ไงก็ตัวเองนั่งยองหรอกมันไม่ละลายไปตอนนี้หรอกมันตกไม่นึงก็กกกากกันแหละ
จริงๆนี่น่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปล้าง
ไม่ต้องล้างหรอกนี่นะน้ำเปล่านี่นะไม่ต้อง
ล้างถาดหมดเลยเดี๋ยวตำแล้วก็เทลงถาดนี่นะ
ใช่ใช่
มันจะได้แบบ
ไอ้นายบอกเทลงไป
หรือเราจะเอารวมกันทุกอย่างมันก็โอเคอยู่นะเนาะ
ใช่ใช่เอารวมกันไปนั่นแหละ
เออถาดใหญ่เลยเนาะ
ใช่
ก็ถ่ายมุมอะไรเสียงอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
อร่อยอร่อย
มือกับส้มตำน่ะ ลูกนะอย่าเอานะ อ้าวแล้วไม่ใช้มือ
ดีเลยอ่ะ
มันแต่มันอร่อยไง
นะก็
หนูหนูไม่กินเหรอส้มตำอ่ะ
พอแล้วค่ะ
ชิมแล้วขอชิมแล้ว
เอาอีกน้ำแข็งได้อีกหน่อย นั่นมาคนทำคนทำกินไม่ลง นั่น
ไส้อะอร่อย ไม่ได้กินนานมาก
เอาไหม
อิ่ม เกงเกงเหลือกินไปเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลีนออก เมื่อเช้าไม่กล้าชั่งน้ำหนักเลยอ่ะ
อันนี้เห็ดดอกนึงนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะเก็บเบิ่งแม่นเห็ดกินได้บ่นะคะ เห็ดเผิงนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าเขาแก่แล้วนะคะอันนี้ เสียดายนะคะ เดี๋ยวจะไปรอหาเบิ่งใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again.